คนแรกของวงการ พระเอกดังประกาศข่าวดี หลังถูกแบรนด์ระดับโลกจองตัว นิตยสาร ดับเบิลยู Korea ยืนยันอย่างเป็นทางการว่า นักแสดงหนุ่มพัคโบกอม จะเป็นตัวแทนของแบรนด์หรูสัญชาติฝรั่งเศส ซีลีน ในฐานะ Global Ambassador และกลายเป็นนักแสดงชายคนแรกที่ได้เข้าร่วมครอบครัว Ambassador ระดับโลกของแบรนด์ เมื่อต้นเดือนมิถุนายนของปีนี้ พัคโบกอมได้ตกเป็นพาดหัวข่าวไปทั่วโลก สำหรับการเข้าร่วมงานแสดงคอลเลกชันเสื้อผ้าบุรุษ ซีลีน สองพันยี่สิบสาม Spring Summer ในช่วง Men Paris Fashion Week โดยมีลิซ่าวง Blackpink Ambassador ระดับโลกของซีลีน และวีวง บี ที เอส ร่วมแสดงด้วย ในที่สุดนักแสดงก็พร้อมที่จะเริ่มต้นกิจกรรมของเขา ในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์ระดับโลกของซีลีน โดยเริ่มจากคอลเลกชัน Boy Doll ที่ทันสมัยของแบรนด์ โดยผู้กำกับศิลป์เฮดิสลีเมน ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากแกลมพัง ร็อกแอนด์โรล นักเล่นสเก็ต แฟชั่น แฟชั่นอีบอย และอีกมากมายค่ะ